สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ หนึ่งหกแปด slotxo Official นะครับผม มาเรามาเข้าสู่เกมแนะนำ อี พี ที่ สิบ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ แอดอยากเล่นเกม อ่ะ แอดไม่เล่นเกมนี้นานแล้ว อยากเล่นเกม Santa Surprise นะครับผม มาลุ้นกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ แอดบอกเลยว่าปกติที่แอดเล่นอ่ะคือบวกเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะบวกให้หรือเปล่านะ เราก็ยังอยู่ที่ทุน หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือเอาทุนมาที่ หนึ่งพัน จี พี นะครับ โอเค เดี๋ยวแอดจะขอปรับอัตราการ bet เอาสัก เดี๋ยวขอ bet ยี่สิบ ก่อนแล้วกันมา เกมนี้เครื่องหมาย scatter นะครับ ก็คือจะเป็นรูปบ้านนะครับผม เป็นบ้าน นี่เป็นบ้านนะครับผม จะต้องเข้าสามช่องนะครับ ก็คือช่องไหนก็ได้ แล้วก็จะมีเครื่องหมายโบนัสนะ โบนัสก็คือต้องเข้าช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เท่านั้นนะครับผม ส่วนเครื่องหมาย Y รู้สึกจะเป็นซานต้าหรือเปล่า อ่ะ เป็นซานต้านะครับผม ที่เป็นเครื่องหมาย Y ถ้าเราได้โบนัสนะครับ เราเหมือนเราเขาจะให้เราไปเลือกของของขวัญ อ่ะเนี่ย แต่ถ้าได้สองตัวแบบนี้ของเขาก็จะบวกให้นะครับผม ตามอัตราการเบ็ดของเรานะครับผมเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะ เพื่อนๆก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะ หรือใครนะครับผมที่อยากจะเล่นตามแอดแบบนี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปของเรานะครับ หรือว่าดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ หรือใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยเนาะ ว่าบวกกันหรือเปล่านะ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับผม เพราะว่ามันบวกดีมากๆมา ตัวที่สอง อ่ะ เข้า ไม่ได้เข้า free spin นะ ตอนนี้แอดปรับ bet ขึ้นมาที่ สี่สิบ แล้วนะ อ่ะ นี่ เข้า scatter แล้ว โอเคครับผม เข้า scatter แล้วครับ โอ้ บวกมา สองร้อย เลย คูณ ห้า เท่านะครับ
Congratulations! You win ten free games with an X three multiplier.
ได้สิบ free spin นะครับ กับการ คูณสาม นะ
Good luck.
ก็ free spin นี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็คือเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเขาจะไปบวกหนักๆให้ช่วงไหนนะ ทุกคนเคยบวกเยอะสุดเท่าไหร่อ่ะ แต่เกมนี้จำได้ว่าแอดเคยบวกได้ถึง ห้าพัน อยู่นะ คือเล่นนานมากแล้วนะครับผม ก็คือตอนนี้ไม่ได้เล่นนานมาก เคยเล่นแบบนานแบบมากๆแล้วจริงๆ อ่าโอเค ฟรีซ้อนฟรีไหม อ่า โอเคครับผม ฟรีสปินซ้อนฟรีสปินนะครับ ได้เพิ่มอีกสิบฟรีสปินนะ มา อย่าบอกว่าอย่านะ นึกว่าจะเข้าฟรีสปินซ้อนฟรีสปินรอบที่สามนะครับ เนี่ยเขาก็บวกให้เรื่อยๆนะ เอาตรงๆ อืม อันนี้ก็บวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เกมนี้มี ยี่สิบ ลายนะครับ ยี่สิบ ลาย การชนะนะ อืม ตอนนี้บวกขึ้นมา สามพัน แล้วนะ เรายังเหลือฟรีสปินอีก เจ็ด ครั้งนะครับ ยังไม่เห็นโบนัสเลยแล้ว ฮะ อย่าบอกนะว่า โอเค เข้าฟรีสปินรอบที่สามนะครับ ซ้อนรอบที่ มันซ้อนรอบที่สองเนาะ ก็จะเป็นซ้อนแล้วก็ซ้อน มีเข้าฟรีสปินแล้วก็ซ้อนรอบที่หนึ่งรอบที่สอง อันนี้รอบที่สองนะครับ ก็เป็น สามสิบ ฟรีสปินแล้วนะ เขาจะแจกอะไรขนาดนี้นะคะ ฟรีสปิน แต่บวกเพิ่งบวกแค่ สามพัน เองนะ อ่า ขึ้นมา สี่พัน แล้วแต่ยังไม่เห็นโบนัสเลย จริงๆ โบนัสต้องเข้าช่องที่หนึ่ง สอง สามเท่านั้น อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ซ้อนรอบที่สี่นะครับ โอ้โห จะเกินไปแล้วนะครับ ฟรีสปิน สี่สิบ ครั้ง ตอนนี้บวกขึ้นมา ห้าพัน กว่าแล้วนะเหลืออีกสิบสองครั้งนะครับ ฟรีสปินของเรา สงสัยเกมนี้น่าจะจบไว้ที่ฟรีสปินหรือเปล่า เพราะว่ามันซ้อนแบบซ้อนเยอะมาก ตอนนี้บวกขึ้นมา หกพันหนึ่งร้อย แล้ว จะถึงหมื่นไหมทุกคนว่า แต่ว่าไม่ถึงแน่เลย นอกจากจะเข้า free spin อีกรอบหนึ่ง มาลุ้นกันว่าเขาจะให้ free spin เพิ่มอีกหรือเปล่านะ ลุงซานต้า ลุงซานต้า อ๋อ นึกว่าจะเข้าให้อีก มาขอสองตัว อ่า บวกขึ้นมา เจ็ดพัน แล้ว ก็ถือว่าได้กำไรเยอะอยู่นะ ก็เอาทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้กำไรก็เกินครึ่งหมื่นแล้วนะ ครั้งสุดท้าย อื้อหือ ก่อนเข้า free spin นะครับ บวกมา สองร้อย นะครับ แล้วก็เข้า feature นะครับ บวกมา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับผม ก็ถือว่าเราบวกเยอะอยู่นะ รวมแล้วก็ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะ ก็ <coughs> ขอกดเพิ่มอีกครั้งสองครั้งดูนะ ลองกดไปก่อน เผื่อเขาบวกขึ้นมาให้อีกนะครับผม อยากเข้าโบนัสไงประเด็น แต่ถ้าถึง แปดพัน แล้วก็คือเราอาจจะพอไว้แค่นี้นะ เพราะว่าวันนี้เราเอากำไรแค่ เจ็ดพัน นะ ตัดตัดปลายออกนะครับ เข้า เอาไม่ใช่ หรือว่าไม่ได้ลุ้น <laughs> ก็ถือว่าเมื่อสักครู่เราได้ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ free spin ไม่รู้แอดจำไม่ได้ ประมาณ สี่สิบ นี่แหละ โอเคครับ งั้นวันนี้นะครับผม แอดขอพอไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ เราได้กำไรมาทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผม ก็คือประมาณนี้ ก็ถือว่าได้กำไรเยอะอยู่นะ เพราะว่าทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะ อ่ะ โอเคครับผม ส่วนใครที่อยากจะเล่นตามแอปแบบนี้นะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปของเรานะครับผม หรือว่าสามารถดูที่ใต้คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากจะให้แอดเล่นเกมไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แอดพยายามที่จะเล่นเกมให้มันหลากหลายนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นเกมแนะนำ อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับผม ยังไงฝากติดตามด้วยนะ ใครที่ยังไม่กดไลค์ ยังไม่กด Subscribe นะครับ ยังไม่กดกระดิ่งช่องก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามาลงคลิปให้นะครับ จะได้มาชมเป็นคนแรกๆเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผม หนึ่งหกแปด slotxo Official ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ